สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ ขนมที่เราจะทำวันนี้นะคะเป็นบราวนี่นูเทลล่าค่ะ ตัวบราวนี่นูเทลล่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบเนื้อบราวนี่แบบหนึบๆ มีความเข้มข้นหนึบหนับแล้วก็ไม่ฟูไม่ร่วนนะคะ ก็เป็นสูตรที่ไม่ได้ใส่ผงฟูเลย แล้วก็ มันเข้มข้นแบบสุดๆไปเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็ลองทำดูนะ เดี๋ยวเราจะมาบอกวัตถุดิบกันก่อนเนาะ ก่อนจะไปทำ สำหรับวัตถุดิบก็จะมีแป้งค่ะ เราใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ ห้าสิบ กรัม ผงโกโก้ ยี่สิบ กรัมค่ะ ช็อกโกแลตอันนี้เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ เก้าสิบ กรัม มีเนยค่ะ จะใช้เป็นรสเค็มหรือว่ารสจืดก็ได้ ซึ่งเราใช้เป็นรสเค็มเราก็เลยไม่เติมเกลือแล้วนะคะ เนยเนี่ยใช้ทั้งหมด แปดสิบ กรัมค่ะไข่ไก่ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ หนึ่งฟอง น้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายละเอียดนะ เอาไว้สำหรับทำเบเกอรี่ สามสิบ กรัม แล้วก็มีนูเทลล่า อันนี้ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ มากน้อยก็แล้วแต่จะใส่ วัตถุดิบเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากละลายเนยกับช็อกโกแลตกันก่อนนะ เอ่อ เราจะใช้วิธีละลายบนน้ำร้อนแบบนี้นะคะ แต่ว่าสามารถเอาไปเข้าไมโครเวฟก็ได้นะ หรือว่าจะทำแบบเอาหม้อซ้อนหม้อก็ได้นะคะ แต่ว่าเราสะดวกวิธีนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างรวดเร็วดีนะคะ เราจะวางถ้วยลงไปบนน้ำร้อนแบบนี้นะคะ โดยตรงใต้ก้นถ้วยเนี่ยเราจะรองด้วยผ้าเอาไว้นะคะ วางถ้วยลงไป พอถ้วยเริ่มร้อนๆ เราก็จะใส่ช็อกโกแลตกับเนยลงไป แล้วก็รอจนกว่าเนยกับช็อกโกแลตจะละลายนะคะ ช็อกโกแลตเนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้เปอร์เซ็นต์ที่สูงเนี่ย ตัวบราวนี่ก็จะมีความขมมากนะคะ ถ้าใครชอบขมๆเลยเนี่ยก็ ใช้เปอร์เซ็นต์สูงๆเลยก็ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขมมากแล้วนะ ก็นั่นแหละก็ลองเลือกเอา แต่ว่าถ้าใครไม่มีดาร์กช็อกก็จะใช้เป็น milk chocolate ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นช็อกโกแลต compound ก็ได้นะ อันนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะ พอเราละลายช็อกโกแลตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักเอาไว้ก่อน ต่อมาเราจะมาตีไข่ไก่กับน้ำตาลกันค่ะ วันนี้นะคะเราไม่ใช้เครื่องตีไฟฟ้าเลย เผื่อว่าใครไม่มีจะได้ทำตามกันได้นะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ต้องตีอะไรให้มันแบบขึ้นฟูเวอร์วังนะคะ ก็ แค่ตีให้มันพอฟูๆเฉยๆ เพราะฉะนั้นแค่กำลังมือของเราก็พอแล้วนะ เราจะเทไข่ลงไปในชามผสมนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาล เอ่อ เราจะตีไข่ให้พอแตกก่อน แล้วก็ค่อยใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลเนี่ย เนื่องจากเราตีมือเนาะ เราก็ค่อยๆทยอยใส่ทีละนิดนะคะ แบ่งใส่ประมาณ สามถึงสี่ รอบก็ได้ พอน้ำตาลหมดแล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าน้ำตาลกับไข่เนี่ยเขาจะละลายเข้ากันดี สีของไข่จะมีความอ่อนลงนะคะ ให้เขามีความขึ้นฟูเล็กน้อยประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะ น้ำตาลก็ละลายหมดแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ช็อกโกแลตกับเนยที่เราละลายเอาไว้ลงไปแบบนี้ ค่อยๆเทลงไปเลย เพราะว่าช็อกโกแลตกับเนยเนี่ยเขาอาจจะยังมีความร้อนที่มากอยู่นะคะ ถ้ามันร้อนมากเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่ดีกับไข่ไก่ของเรานะ ใส่ลงไปให้หมดได้เลยนะคะ ในระหว่างที่เราใส่เราก็ตีไปด้วยนะ พอเราใส่ช็อกโกแลตลงไปจนหมดแล้ว เราก็ตีจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์แล้วก็ผงโกโก้ลงไป โดยการใส่เราก็จะร่อนใส่ลงไปในชามผสมได้เลยนะคะ หรือใครจะร่อนทิ้งเอาไว้ตอนแรกก็ได้นะ แต่ว่า เรา สะดวกแบบนี้นะคะ ก็เลยเอามาร่อนใส่ลงไปในชามผสมแบบนี้ได้เลยนะ ร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตีต่อค่ะ คนต่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี ให้แป้งเนี่ยมันไม่เป็นก้อนไม่เป็นเม็ดนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้ว สูตรนี้เนี่ยเราไม่ใส่ผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดาเลยนะ เพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะมีความหนึบไม่ได้มีความแบบขึ้นฟูอะไรขนาดนั้นน่ะนะคะ เราเนี่ยเป็นคนที่ชอบเนื้อบราวนี่แบบหนึบๆมากเลยนะ เนื้อที่แบบไม่ได้ไม่ได้มีความเป็นเค้กเลยอ่ะ อันนั้นน่ะยิ่งชอบ มันจะแบบมีความ หนึบติดฟันไปเลยอ่ะ เราชอบแบบนั้นมากๆนะคะ พอเราคนจนแป้งเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ไม้พายปาดขอบอ่างปาดเก็บงานทุกอย่างนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีเป็นที่เรียบร้อยแบบมั่นใจแล้ว เราก็จะเอาเขามาเทลงพิมพ์ได้เลย โดยวิธีการเทเราจะแบ่งบราวนี่เป็นครึ่งๆเลยนะคะ แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกเราจะเทลงไปตอนแรกแบบนี้นะคะ เราก็เกลี่ยให้ทั่วถาดเลย จริงๆถาดเนี่ยเพื่อนๆ อ่า อันเนี้ยมันน่าจะใหญ่เกินไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราอะชอบบราวนี่ชิ้นแบบบางๆนะ เพราะว่าสูตรเนี้ยมันเข้มข้น กินเยอะๆเดี๋ยวมันจะเลี่ยนนะ เราก็เลยทำเป็นชิ้นบางๆแทน แต่ว่าถ้าใครมีถาดที่เล็กกว่านี้ก็ ใช้แบบนั้นก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ อยากกินบราวนี่ชิ้นบางๆนะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ นูเทลล่าเขามีความกลมกล่อมอร่อยแล้วก็หวานนะคะ แต่ว่าถ้ากินมากไปมันก็จะเลี่ยนนะ พอเราเกลี่ยบราวนี่ชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใส่นูเทลล่าลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ปาดให้เขามีความ เอ่อ ละลายไปทั่วแบบนี้ เอ่อ มีความ เรียกว่าไง กระจายไปทั่วแบบนี้นะคะ ปาดแบบเบาๆนะ อย่าให้มันลงไปผสมกับตัวเนื้อบราวนี่ด้านล่างนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะ เทเนื้อบราวนี่ที่เหลือลงไป ปิดทับหน้าแบบนี้นะคะ อารมณ์ของบราวนี่ตัวนี้ก็จะประมาณว่ามีไส้นูเทลล่าสอดไส้อยู่ตรงกลางอะนะคะ พอเราใส่บราวนี่ปิดหน้าลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงหน้าเนี่ยเราก็จะแต่งด้วยนูเทลล่าอีกนะ อันนี้เราเอานูเทลล่าไปใส่ถุงบีบ แล้วก็เอามาบีบเป็นลวดลายนะคะ อย่างวันนี้เราจะบีบเป็นลายแบบยึกยักยึกยักอะนะ ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เพื่อนๆก็ดูตามเอาในคลิปได้เลยนะคะ คือเราจะเอานูเทลล่ามาวาดเป็นเส้นแนวแบบนี้อะนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นไม้ปลายแหลมนะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้หรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ มาปาดขึ้นปาดลงแบบนี้นะ จิ้มแล้วก็วาดลากเป็นเส้นตรงๆอะนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นลวดลายประมาณนี้เลย ทำอย่างนี้จนหมดนะคะ แล้วเราก็จะนำเข้าเตาอบค่ะ เราจะอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ เราใช้เป็นไฟบนล่าง พัดลมเนี่ยจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้แล้วแต่เตาอบของเพื่อนๆนะนะ ใช้เวลาอบประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที แต่ว่านะ ทางนี้ทางนั้นเนี่ยมันต้องขึ้นกับเตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะ เพราะว่าเตาอบของแต่ละบ้านเนี่ยมันร้อนไม่เท่ากันนะคะ การกระจายความร้อนหรือว่า เอ่อ อุณหภูมิที่มันคงที่เนี่ยมันไม่เท่ากันนะ เราก็ คอยหมั่นสังเกตดูเอาเนื้อที่เราชอบอะนะคะ พอเราอบเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เราก็พักเอาไว้ให้เขาอุ่นๆแล้วเราก็ค่อยเอาเขามาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย ด้านบนก็จะมีลวดลายของนูเทลล่า ตรงกลางก็จะมีไส้นูเทลล่าแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นชิ้นขอบก็เลย อ่า อาจจะไม่ได้เห็นนูเทลล่าชัดขนาดนั้นนะก็นั่นแหละเป็นเมนูที่อร่อยค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กัน ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิป ซึ่งเราลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ